เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อยู่โกดัง 3 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอากระบะรีโวตัวแคปเตียมาให้ชมอีก1คันนะคะ รถหน่วยงานนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงไปแล้ว1คันนะคะ สเปคเดียวกันเลย แต่คันนี้นะคะก็ต่างกันแค่ทะเบียนแล้วก็เลขไมล์นะคะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดค่าตัวกันนะคะ กับรถที่มีทยอยเติมเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสายนะคะ ใครอยากได้รถเกรด A รถคุณภาพ ตรวจสอบ 274 จุด ไม่ควรพลาดค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4 ตัว J Plus Z Edition นะคะในปี 2019 เนาะไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยๆ เดิมๆเลย ใครที่กำลังอยากได้เนาะอยากตามหารถมือ 2 เกรด A ที่เพชรยนต์นะคะ เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะไม่ได้พลาดข่าวสาร การรีวิวและอัปเดตรถทยอยเข้าใหม่ทุกๆวัน เรามาชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะ คันนี้ค่าตัว 399,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่อยากได้รายได้อยู่ที่ 17,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำ รายได้ชัดเจน อาชีพชัดเจนนะคะ เครดิตไม่ติดแบล็คลิสต์ซื้อได้ทุกอาชีพค่ะ ขอเพียงเข้าเงื่อนไขกับสิ่งที่จ๋าพูดมาทั้ง 3 ข้อนะคะ เรามาชมความสวยความเดิมอันดับแรกกับตัวกระจังหน้านะคะ ดูผิว ในส่วนของฝากระโปรงนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมสวยเดิมนะคะมาพร้อมกระจังด้านหน้าโครเมียมสี่เหลี่ยมคางหมูสวยๆลักษณะเดิมครบครัน original เดิมๆแบบนี้นะคะ ใครที่มาเห็นรถตัวจริงนะคะรับประกันตรงปกแน่นอน เพราะว่ารถที่น้อยจ๋ารีวิวนี้นะคะเป็นรถโครงสร้างเดิมๆรับประกันทุกชิ้นส่วนเหมือนเดิมค่ะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีไม่มีกรอใหม่เล่มไม่ชำรุดสูญหายเอกสารครบเล่มครบภาษีพรบพร้อมรถสภาพ 95% เอาไปใช้งานได้เลยนะคะใช้งานผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะกับตัวเกียร์ออโต้นะคะสภาพสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่โคมไฟหน้าสวยๆเดิมๆนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก รายละเอียดสีรถบางๆนะคะสีไม่มีตำหนิเลยนะคะลูกค้ามองหาความคุ้มค่านะคะไม่ควรพลาด ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กเดิมอลลอยนะคะเบ้าโช้คตัวปีกนกนะคะรายละเอียดสวยเดิมชัดเจนนี่นะคะตัวรถเดิมๆมากๆเลยนะคะกระจกก็ตัว J Plus เนี่ยจะได้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะแต่ถ้าเป็นตัว Z Edition ธรรมดาเนี่ยนะคะจะไม่มีในส่วนของกระจกปรับอัตโนมัติมองข้างเนาะราคา 399,000 บาทนี้นะคะลูกค้าฟรีดาวได้นะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็เอาไปขับได้เลยนะคะนี่ความสวยความในนะความสวยความใหม่นะภายในกว้างสวยสดนะคะรถเดิมๆ ก็มีตัวเลือกให้เยอะนะคะลูกค้าถ้าไม่ชอบคันนี้มาดูคันอื่นได้นะคะแผงประตูสวยใหม่สดรายละเอียดคมชัดเจนนะคะตัว รายละเอียดตัวน็อตโครงสร้างไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอด สดสดเดิมๆสีรอยแต้ม mark อยู่ทุกจุดนี่นะคะ ให้ลูกค้าดูชัดเจนว่าที่เพชรยนต์คัดรถสวยมาให้แล้ว ดูจาก ตัวนะคะเบาะ แคปนะคะ ยังสภาพเดิมๆ ที่พำนักพิงยูใหม่ดูสวย ระบบลำโพง ระบบแอร์ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ Headroom ดูสวยสดงดงาม ตัวเบาะเป็นเบาะแท้ๆ เบาะผ้านะคะ เป็น standard เลยนะ รถเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้สปา 100%นะคะลูกค้า เดี๋ยวจะมีการสปา clean อีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะรับรถขับกลับเลยก็ขอเวลาประมาณสัก1ชั่วโมง ในการเตรียมรถสปารถให้ลูกค้านะ ดูคอนโซลด้านหน้าดูสวยสดนะคะ ตัวช่องแอร์ ไม่มีผุไม่มีแตกนะ รายละเอียดดูสวยใหม่สดนะคะ ช่องแอร์ที่วางแก้วน้ำที่วางของอเนกประสงค์นะคะ รวมไปถึงคอนโซลเกียร์หัวเกียร์ก็ไม่มีชำรุด โหมด Eco Mode ก็มีให้ใช้ครบเหมือนเดิม พวงมาลัยยังดูสวยดูสดดูใหม่นะคะ คันนี้ก็ แค่ไมล์140,000 กิโลนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถสวยๆก็ถามเข้ามาได้นะคะ น็อตโครงสร้างเดิมนะคะน็อตคาเสา A นะ สภาพเดิมๆสวยๆนะ น็อตตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดทุกซอกทุกมุม จุดเด่นจุดหลักสำคัญดูรถมือสองนะคะ อย่างที่จ๋าแพนให้ดูเลยนะคะ ดูจากสภาพ ดูจากแผงประตูรอยเม็ดอาร์คแผ่นยาง นะคะ ไม่มีพ่นสี ไม่มีตัวรอยโป๊สี สภาพสดๆ สวยๆ รถเกรด A อยู่แล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ขายรถเกรด A นะคะ วันนี้เอามาให้ชมกับเป็นรถกระบะที่เป็นตัวเตี้ย แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมหลังคาแคลรี่บอยที่พร้อมใช้งานที่เรานะคะจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะ ป้ายแดงให้มายังไงสภาพรถไปแบบนั้นเลย ตัวรถสวยสดๆ มากๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่ในปริมณฑลไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ ก็สามารถโทรเข้ามาแล้วก็ให้น้องจ๋าดูแลได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ ลูกค้าถ้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะน็อตไม่ขยับจริงๆนะคะ สีแท้สีเดิมนะคะ รถไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์เสียเวลาค่ะลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวแคสซี่นะคะ แคสซี่แท้แคสซี่เดิมล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ แคสซี่ไม่มีการตัดต่อนะน็อตทุกตัวทุกจุดอยู่จุดเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กด้านหลังก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกัน อาจจะเห็นคราบโคลนคราบสกปรกนิดนึงเพราะว่ารถเนี่ยยังสปาไม่เสร็จนะคะ โลโก้ด้านข้าง Z Edition ชัดเจน พร้อมแล้วนะคะ รถอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าเปิดทำการทุกวัน ถ้าอยากเข้ามาชมรถ อยากจะเดินมาช้อปปิ้ง อยากจะมาเดินช้อปปิ้ง อยากจะมาเที่ยวชม อยากจะมามีตัวเลือกเยอะๆนะคะ ก็ติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามาไม่ต้องเกรงใจนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อมานะคะ ด้านหลังนะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟท้ายท้ายสวยๆท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะเป็นแบบหลอดไส้นะ กันชนท้ายใส่เซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยแล้วก็หลังคาแคลรี่บอยเนี่ยนะคะก็ สภาพใช้งานได้ปกติ นะคะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะลูกค้า มาดูตัว liner ของตัว กระบะนะคะ ดูสดดูสวยดูใหม่นะคะตัวกระบะนะสภาพเดิมๆ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ลายภายในนะคะหรือว่าตัว หลังคาแคลรี่บอยเนี่ย ทรงสวยนะคะทรงสวยแล้วก็เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้ 95% แล้วนะคะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้ามาดูรถแล้วอยากให้น้องจ๋าเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนที่ลูกค้าอยากให้ทำเพิ่มเติมนะคะเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะสำหรับคันที่ตรงไหนจุดไหนที่ลูกค้าอยากให้แก้ไขให้นะคะก็ไม่มีปัญหาเลยแต่เรื่อง body โครงสร้างหรือว่าเครื่องยนต์นะคะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าดูจากโครงสร้างตัวแคสซีตัวล้อรถนะคะหรือรายละเอียดตัวสีเนี่ยนะคะก็คือเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่ เอาไปใช้งานต่อเนี่ยก็จะสบายใจได้เลยซื้อไปไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมนะคะซื้อไปไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถไม่สวยนะคะทางเราก็มี warranty ของร้านให้แล้วก็มีการตรวจสอบรถให้274จุดนะคะอย่างที่จ๋ารีวิวบอกลูกค้านะคะนี่ ตัวน็อต หัวน็อตเนี่ยไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะรายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมๆเหล่านี้นะคะโครงสร้างสวยๆงามๆเนี่ยค่ะเข้ามาชมได้ถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้เลยนะคะ เดิมๆค่ะรถจะไม่มีรอยสนิมรอย น้ำชนน้ำท่วมนะคะที่ลูกค้ากังวลส่วนใหญ่เลยก็คือกลัวรถน้ำท่วม นะคะลูกค้ากังวลส่วนใหญ่เลยก็กลัวรถน้ำท่วมลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะดูในรีวิวที่น้องจ๋า present ให้ชมเลยเพราะว่าถ้ามีน้ำท่วมมาเนี่ยทุกซอกทุกมุมที่น้องจ๋ารีวิวเนี่ยนะคะก็จะมีพวกเศษสนิมนะคะหรือว่าน้ำขังแบบนี้จะเห็นแต่ว่าเราก็คัดให้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรถประเภทที่แบบว่าชนหนักจมน้ำไฟไหม้มาเนี่ยเราจะไม่เอาเข้ามาให้ลูกค้าอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่เลยนะคะเป็นสโลแกนแล้วก็เป็นวิสัยทัศน์ของบริษัทของเรานะคะเราก็จะเน้นความเดิมความสวยนะคะให้ลูกค้าไปใช้งานต่อนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ค่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะสภาพเครื่องยนต์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝาครอบเครื่องนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะสภาพเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องท่อเก็บสายไฟรายละเอียด เดิมๆนะคะความสวยความสดของใหม่ของตัวเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์นะคะไม่มีการซ่อมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการขยับเขยื้อนเนี่ยแสดงว่าเครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแปลงไม่มีการบูตเครื่องมาแน่นอนนะคะดูจากความสดความสวยความแห้งของเครื่องยนต์นะคะจากสภาพเห็นได้ชัดเจนว่าไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงเดิมทุกอย่างเดิมทุกเม็ดนะคะตัวน็อต สภาพสดสภาพสวยตัวรูเหล่านี้สำคัญนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะน็อตยึดโคมไฟหน้า หรือรวมไปถึงน็อตยึดคานหน้านะคะท่อหม้อน้ำไม่มีโก่งไม่มีรอยน้ำกระเด็นกระเซ็นออกมานะคะสีตัวเต็ม mark อยู่ครบนะคะรายละเอียดชัดเจนแบบนี้ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะคะเน้นโครงสร้างเดิมรถไม่แปลงค่ะนะคะเน้นขายรถเดิมจริงๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าการันตีเลย แบตเตอรี่นะคะเช็คค่า CCA ให้นะคะก่อนส่งมอบต้องมีค่า CCA ใช้ประมาณ8ประมาณปีหนึ่งขึ้นไปนะคะลูกค้าแผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะลูกค้าตรวจสอบได้ถ้าลูกค้ากังวล แนะนำให้พาช่างเข้ามาเช็คได้เลยนะคะ ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะรถทุกคันนะคะเราถ้าซื้อไปแล้วเจอชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยนะคะหรือว่าจมน้ำไฟไหม้ถ้าลูกค้าไปตรวจเจอภายหลัง รับซื้อคืนนะคะ เอารถมาคืนได้เลยนะคะเรา warranty เรื่องคุณภาพ warranty เรื่อง การคัดรถอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะสบายใจหายห่วงนะคะ ใครที่เดินทางมาแล้วนะคะ อยากเข้ามาหาจ้าจ๋าก็โทรเข้ามาแล้วก็ request ได้เลย เบอร์จ้าจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ ดูแลลูกค้าเองทุกเคส แล้วก็ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะจ้าจ๋าขอย้ำว่าน้องจ้าจ๋านะคะ มีบริการให้ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องจ้าจ๋าอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมรถด้วยตัวเอง ด้วยตาเปล่ามาสัมผัสรถด้วยตัวเอง จะได้สบายใจทั้งน้องจ้าจ๋าแล้วก็ลูกค้า อยากบริการลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ฝากไว้ด้วยใครที่เป็น FC แล้วก็เป็นสาวกแฟนคลับน้องจ้าจ๋าและติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ